หน่อไม้ยายจำลอง สิแกงเด้พี่น้อง มาสอนวิธีแกงหน่อไม้ อันนี้ก็คือย่านางนะคะ จะไปปั่น อันนี้หน่อไม้ค่ะ หน่อไม้สดๆ หน่อไม้น้อยพี่น้อง แซ่บๆ แหนงหน่อไม้ เพิ่นเอิ้นแหนงหน่อไม้บ้านเฮา เดี๋ยวสิไปปั่นเด้อพี่น้องเด้อ จำลองก็สิปั่นย่านาง ปั่นเอาพี่น้อง มันแล้วง่าย ยายจำลอง ย่านางพี่น้อง ย่านางเนี่ย หน่อไม้ต้องคู่กันกับย่านางเลย ถ้าบ่ใส่ย่านางมันสิบ่เป็นตากิน มันสิบ่แซ่บเลยล่ะ บางคนไข้ไปบ่เจอหมอพี่น้อง ก็ปั่นเอาแต่น้ำมันเนาะ กากเขาก็เอาออก ใบย่านาง ใบเถาวัลย์ย่านาง คนไทยบ่ฮู้จักดอก น้อยคนสิฮู้จักนี่ ใส่แล้วก็สิไปแกงได้บาดนี้
เดี๋ยวพี่น้องตั้งไฟแล้ว อีกหน่อยมันก็เดือด แกงหน่อไม้ น้ำย่านางเขียวๆ นะมันแซ่บพี่น้อง เดี๋ยวผสมปรุงเครื่องเด้อบัดนี้เด้อ มีพี่น้อง ข้าวเบียร์ ยายจำลองก็สิปั่นเอาได้บาดนี้ ปั่นข้าวเบียร์กันเด้อ พริกยายก็ปั่น ปั่นพอหยาบๆ ปั่นแล้วใส่หม้อเด้อบัดนี้ นี่ก็เป็นข้าวเบียร์ที่ยายปั่นแล้วกับพริก พริกนี่ยายสิปั่นหยาบๆ เด้อพี่น้องเด้อ สูตรของยายจำลอง อันนี้ปลาร้า น้ำปลาร้า นี่ก็สิมาใส่หม้อเด้อบัดนี้ ใส่ไปเลย บ่เป็นหยัง น้ำปลาร้าก็เอาไปล้างใส่ข้าวเบียร์ ใส่ไปเลยพี่น้อง เดี๋ยวรอมันเดือด รอมันสุกเนาะ บ่ยาก แกงหน่อไม้บ่ยาก ยายจำลอง สูตรไผสูตรมันเด้อพี่น้อง หม้อเดือดแล้วพี่น้อง หม้อเดือดแล้ว แกงหน่อไม้ยายจำลอง นี่แหละพี่น้อง ยายมักจังซี่เนาะ มักไผมักมันเด้อพี่น้องเด้อ สุกแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย บาดนี้ อันนี้ก็ผักกะแยง ยายสิใส่ ใส่ลงไปเลยนะ ใส่หอมๆ พี่น้อง ผงชูรส ใส่หลายก็แซ่บหลาย แต่ยายใส่บ่หลาย ยายใส่พอดี ต้องใส่ บ่ใส่บ่แซ่บ ผู้ใดบ่กินก็บ่ต้องใส่เนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งแน่แกงหน่อไม้ยายจำลอง แค่นี้ก็จบแล้วนะคะ สูตรแกงหน่อไม้ยายจำลอง สูตรใครสูตรมันค่ะ